คู่หูคู่แฝดครับ 2 เครื่องมูลค่าเกือบ 400,000 บาทจาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU นะครับ วันนี้เราจะคุยกันครับเรื่องของเครื่องแฝดที่แบบไวนานๆที่จะเกิดขึ้นสักทีหนึ่งแล้วเป็นชุดน้ำระบบเปิดแล้วเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคา 2 เครื่องรวมกันเนี่ย 391,880 อันเนี้ยเฉพาะเครื่องที่จริงแล้วลูกค้าสั่งจอ Alienware สั่ง Gaming Gear เนี่ยเต็มระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น G Pro ทุกอย่างเต็มข้อเลยนะ จอ Alienware QD OLED ทุกอย่างคือครบหมดเลย แต่ว่าวันนี้เราจะรีวิวเฉพาะเครื่องกันแล้วกันนะครับ เครื่องนี้ มันเป็นเครื่องแฝดแต่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก เกิดขึ้นน้อยมากยังไงครับ คือ 1 คือเครื่องที่มันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา 2 คือเคสแปลก 3 คือชุดน้ำเปิด 4 คือหม้อน้ำ3ตอน 2 ตัว 5 คือระบายความร้อนทั้ง CPU และการ์ดจอทุกอย่างไม่เป็นไปได้หมดเลยนะครับนี่คือ2เครื่องที่ iHAVECPU ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยลูกค้าจะสั่งแค่ 4090 เพราะอันดับแรก 5090 แพงไป อันที่ 2 คือต้องเสียค่าบล็อกน้ำอีกใช่ไหมอันที่ 3 คือไอ้ตัวเนี้ย CUDA มัน 16,000 ลูกค้าใช้ในแนวของ ML หรือว่า Machine Learning นั่นเองนะครับโอเคไหมดังนั้นมันมีเหตุผลทุกอย่างนะครับอันดับแรกที่ทุกคนเห็นคือเคสตัวนี้มันเป็นเคสที่รุ่นใหญ่เรียกว่ารุ่นใหญ่ของ Thermaltake นะครับข้างหลังเนี่ยจะเขียนว่า CTE Form Factor by Thermaltake ซึ่งอันเนี้ยมันคือการ flip หมุนของเมนบอร์ดแล้วก็การ์ดจอถูก flip ขึ้นไปด้านบนนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเคสเราจะเห็นว่ามันเป็นทรงแบบ mid tower แต่ว่ามันเป็นตู้ปลาที่ใหญ่ ซึ่งอธิบายยากเหมือนกันสำหรับเคสตัวนี้ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันมีเฉพาะยี่ห้อนี้ เป็นยี่ห้อเฉพาะ Thermaltake ที่เป็น CTE นะครับ นี่คือเคส Thermaltake CTE C750 ราคาไม่แพง 4,490 แล้วมาใส่ชุดน้ำระบบเปิดด้วยเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้นะครับสำหรับตัว CPU ในตัวนี้ AMD Ryzen 7 7800X3D 8 Core 16 Thread Turbo 5 GB เอาจริง ๆ แล้วผมเคย test ไปเรียบร้อยแล้วก็คือพูดง่ายคือมันคือรอง King ถ้า 9800X3D แม่งคือตัวสูงสุดแล้วตัวที่เป็นตัว King แล้ว 7800X3D ก็เป็นตัวรอง King นะครับ Full HD ต่างมา 10 เฟรมอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วในการใช้งานจริงๆเนี่ยเราแทบที่จะไม่รู้สึกเลยนะก็ว่าได้นั่นเองนะครับแล้วก็เมนบอร์ดเนี่ยมันอยู่ในตระกูล Aorus ที่ถือว่าเป็น Aorus ที่สูงที่สุดมันคือ Aorus Master X670E Aorus Master ให้ภาพมาเล่าเรื่องครับเพราะบอร์ดมันสวยจริงๆนะอันดับแรกเลยนะภาคจ่ายไฟ 20 เฟสมี Fan Alley 3 แล้วก็ M.2 Thermal Guard 3 คือรุ่นล่าสุดเลยก็ว่าได้นะครับ มี Q Release มี Easy Latch ทุกอย่างเนี่ยคือมีทั้งหมดแล้วก็รองรับ PCIe 5.0 ด้วย ซึ่งอาจจะเป็น X670E ก็จริง อาจจะไม่ใช่ X870E แต่ว่ามันคือ Aorus Master ไงสังเกตตรงตัวระบายความร้อนดิ มันคือ Vapor Chamber นะ มันคือฟินที่ละเอียดมาก ๆ เห็นปะสล็อตแรมเนี่ยเขาก็เสริมเหล็กเข้ามา การ์ดจอเสริมเหล็กเข้ามาดังนั้นเนี่ยก็สมฐานะในเมนบอร์ดที่ว่ากันว่าโหดที่สุดแล้วใน Aorus ครับ มันคือ Aorus Master นั่นเองนะครับ เหมือนการ์ดจอแหละ การ์ดจอที่โหดคือ Aorus Master เมนบอร์ดก็โหดเหมือนกันครับ มันคือ Aorus Master ในส่วนของแรมครับ 64 กิกจาก Kingston Fury Beast ตัว RGB ที่ bus speed 5,600 MHz นะครับ การ์ดจอเป็น ROG Strix GeForce RTX 4090 ที่ถูกแกะไอตัว Heat Sink รวมถึง Backplate ทั้งหมดออกเลยที่เป็นแฟนหรือว่าเป็น Stock Cooler เดี๋ยวเอาออกเลยนะครับ อีกเครื่องหนึ่งจะเป็นตัว RTX 4090 เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็น iShield ตัว Frostbite นะครับที่เป็นชุดน้ำเปิดจากโรงงาน ก็คือจะต่างกันแค่ตรงนี้ที่เหลือจะเหมือนกันหมดนะครับ การ์ดจอ 4090 เนี่ยถ้าเป็น Strix เนี่ยถอดออกแล้วปุ๊บเราจะใส่ Heat Sink เราจะใส่บล็อกน้ำหรือว่า VGA บล็อกเนี่ยของ Heat Killer Heat Killer ดังมากนะในอเมริกา โหดมาก Heat Killer เนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่แบบโอ้โหชุดน้ำที่ไว้ใจได้นะครับ อยู่เกรดเดียวกับพวก Alpha Cool เกรดเดียวกับพวก EK อะไรอย่างเงี้ยสบายของดีทั้งนั้นแหละที่ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ Power Supply ทั้งคู่ครับ เป็น power supply ที่สูงที่สุดใหญ่ที่สุดจ่ายไฟเยอะที่สุด มาตรฐานสูงที่สุด ROG Thor 1,600 วัตต์ 80 plus ไทเทเนียมประกัน 10 ปีอย่างสุด นี่คือ power supply ที่ณเวลานี้ current ตอนนี้สุดแล้วในคำว่า ROG ROG ตัวไทเทเนียมนั่นเองนะครับต่อเลยทั้งคู่เป็น Kingston NV3 2 TB read 6,000 เมกะไบต์นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่ชุดน้ำระบายความร้อนก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างเด่นในเครื่องนี้นะครับ Water Block เนี่ยใช้ของ EK ในรุ่นของ Quantum Velocity รุ่นที่ 2 อันนี้โหดมากบล็อกมีขนาดใหญ่ เห็นปะ Full cover เต็มไปหมดเลย แล้วพื้นที่คือผมว่ามันเยอะกว่าหน้าสัมผัสของ CPU ซะอีกนะครับ เห็นไหมนี่คือตัวบล็อกนะครับ คราวนี้ต่อมานะครับบล็อกมันจะมี 2 บล็อก เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยระบายความร้อนให้กับตัว CPU แล้วก็ VGA ด้วย ตัว Frostbite เนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไร เพราะสุดท้ายแล้วมัน integrate มาจากโรงงานแล้ว คือมาจากโรงงานเลยตัวนี้เลยที่ระบายความร้อนด้วยน้ำอยู่แล้ว แล้วก็บล็อกของน้ำของเขาเนี่ยจะเป็น Alpha Cool เต็มที่เลย รวมถึงไฟ RGB เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ คราวนี้ในส่วนของ VGA ที่เป็นตัว ROG Strix GeForce RTX 4090 เนี่ย ผมถอดออกใช่ไหมลูกค้าบอกต้องการน้ำใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น sink ของ Heat Killer นี่ อันนี้คือบล็อกของ Heat Killer โอ้ยังโหด สวย อันนี้ตรงรุ่นนะ อลูมิเนียม งานอะคริลิก ข้างในนี่ว้าวมาก ชุดน้ำเปิดนะครับ มีไฟเคลือบโอ้สวยครับ ในส่วนของปั๊มน้ำแล้วก็ถังพักน้ำอันเนี้ยจะเป็นปั๊มน้ำและถังพักน้ำของ Heat Killer ทั้งหมด เห็นไหมปั๊มข้างล่างนี่D5นะ ถังพักน้ำเนี่ยมันจะเป็นทรงกระบอก แต่ว่าจะมีเหล็กค้ำตรงนี้ โลโก้ Heat Killer หลาเลยนะครับ งานดีมาก แข็งแรง สวย fitting ตรงนี้จะเป็น Thermaltake ลาย TT นี่คือ Thermaltake fitting หรือข้องอ Thermaltake ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัว หม้อน้ำเนี่ยหนัก 1.5 กิโลกรัม ผมเดาว่า Heat Killer ตัว RED RED ย่อจากอะไร Radiator นั่นเองนะครับ 360 ก็คือเป็นหม้อน้ำ3ตอน และใส่เข้าไปเนี่ยด้วยความที่มันระบายความร้อนทั้ง CPU ระบายความร้อนทั้งการ์ดจอ ถ้า 3 ตอนอันเดียวอาจจะเอาไม่อยู่ ดูเหนื่อยไปเขาก็เลยยัดไปเลย หม้อน้ำ3ตอน 2 ตัวนะครับ ต่อมาตัวปั๊มเนี่ยเป็น D5 อยู่แล้ว D5 นี่คือฮิตสุดละดีสุดละปั๊มนะครับเป็น D5 นะครับ แล้วก็พัดลมเป็น Thermaltake CT 120 EX ARGB จำนวน 6 ตัวนะก็คือ3บวก3ดังนั้นเนี่ย อธิบายง่ายออกจากปั๊มเข้า CPU ออกจาก CPU เข้าหม้อน้ำตัวหนึ่งออกจากหม้อน้ำตัวหนึ่งมาการ์ดจอออกจากการ์ดจอเจอหม้อน้ำตัวที่ 2 แล้วก็เข้าถังพักน้ำเพื่อให้น้ำมันเย็นที่สุดนั่นเองนะครับนี่คือหลักการทำงานง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยไว้ใจ iHAVECPU เถอะเพราะว่า iHAVECPU ไงก็คือ iHAVECPU ครับมาตรฐานยังไงก็มาตรฐานอย่างนั้นเนี่ยทุกคนไว้ใจในความที่เป็นผมตามที่ผมยังอยู่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดที่ iHAVECPU ครับดังนั้นเนี่ยการบริการลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องยอมรับว่าบางทีบางครั้งเราอาจจะไม่ได้บริการได้ดีที่สุดแต่เราจะแก้ปัญหาให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้คือ2เครื่องนี้เป็นคำตอบขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจด้วยนะครับ 391,880 ก็ขอบคุณที่ลูกค้านั้นเชื่อใจสุดท้ายแล้วสิ่งที่โชว์ไปเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องราคาแพงๆใช่ไหมแต่เครื่อง 8-9 พันผมว่าทำหมดนั่นแหละดังนั้นเนี่ยทุกอย่างไม่ได้หมดที่ iHAVECPU ผมไม่เกี่ยงว่าคุณเองนั้นจะมีงบเท่าไหร่อะไรยังไงผมทำได้หมดไม่เกี่ยงไม่ติดด้วยผมเชื่อว่า1คือทุกคน มีงบประมาณไม่เท่ากัน2คือผมมองว่าทุกคนนั้นมีจุดประสงค์ในการใช้งานไม่เหมือนกัน3คือทุกคนนั้นพอใจไม่เหมือนกัน คนมีเงินเยอะๆเขาไม่ใช้เยอะเขาอาจจะเอาแค่นี้ก็ได้แต่อันนี้คือสุดในมุมนี้ผมมองว่าผมจะให้ค่าทุกคนหรือว่าให้เกียรติทุกคนเท่าเทียมกันคุณจะซื้อเครื่อง10,000หรือคุณจะซื้อเครื่อง300,000ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือคุณเป็นลูกค้า iHAVECPU ครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ